เออเออ อืม โอเคนะก็สวัสดีทุกคนนะครับขอต้อนรับสู่รายการ Assassin Game Tale ปีสองกับเกม Outlast นะซึ่งเฮ้ยอะไร เอา แล้วประตูมันปิดได้ยังไงล่ะโว้ย โอเคนะก็สวัสดีทุกคนนะครับขอต้อนรับสู่รายการ Assassin Game Tale ปีสองกับเกม Outlast นะฮะซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ปิดไงวะปิดไม่ได้เราอยู่ที่หน้าโรงโรงพยาบาลบ้านะของ Merc Off นะซึ่งเขาว่ากันว่ามี What the นั่นแหละครับที่คุณเห็นเมื่อกี้แหละเขาว่ากันว่ามีสิ่งนั้นแหละโอ้ เอา เอา เข้าได้ก็แปลก นี่อะไรเนี่ย เมิร์ก รถ ประมาณว่าแบบรถขนส่งอะไรนะเฮ้ยทางเข้า โอเคนะเขาว่ากันว่าที่นี่มี สิ่งเล็กๆที่เรียกว่า พลังงานโอ้ยไม่ใช่ละ โอ้ยแหลกแดก โอเคนะ เราจะทำการเข้าไปในพิพิธภัณฑ์เอ้ยไม่ใช่ โรงพยาบาลแห่งนั้นนะ สำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะคุณก็จะรู้ว่าลงโอ้ยแหลกอีกโอ้ยกล้องซื้อมาแพงจะแหลกอีก สำหรับคนที่เอ้ย F ไม่ได้ กดตัว F อินฟราเรดอ๋อ สำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะคุณจะได้รู้ว่า Merc Off เนี่ยอันตรายแค่ไหนนะกรุณาอย่าเพิ่งออกไปจากคลิปนี้นะ คุณจะได้เอ้ยมันติดอะไรเนี่ยปิดประตู ปิดดิเอา เอาประตูพัง ใครเขามา ทำประตู โอ้ เปิดได้ไงเนี่ยครับรีโมท ใครมันมาเปิดทีวีวะ โอ้ย นี่ครับดูครับ คนบ้าไม่พอคุณยังจะเจอกับพลังงานอีก นี่อะไรช่องแคบ ไหนที่เขาเรียกว่าน่ากลัวอยู่ไหนอะเฮ้ยแบตเตอรี่ ไหนอะแค่ทีวีแค่ทีวีเปิดเองทำอะไรกูไม่ได้ อืมอย่า อะไรแฟ้มไม่เก็บ ไม่เก็บ แค่ทีวีทำอะไรกูไม่ได้หรอก แค่ทีอุ้ย อ๋อคนเขาอยากเข้าห้องน้ำอ๋อปล่อยเขาไปครับทำธุระส่วนตัว คนเขาทำธุระส่วนตัวนะฮะ เฮ้ย อะไรอะไรอะไร เอา ไอคนที่มันทำธุระส่วนตัวเมื่อกี้ป่าวะ โอ้ย เออ ผมต้องเอาวิดีโอนี้ไปฟ้องศาลนะ ว่า Merc Off เนี่ยอันตรายแค่ไหน เอา นี่ครับคุณดูไว้เลยครับว่า Merc Off อันตรายแค่ไหนครับดู ดูครับยามยามนั่งแฟบ <laughs> โอ้ยกล้องซื้อมาแพง เอช ดี Auto เอฟ สองจุดสี่ เฮีย โอ้โอ้ยอะไร กูไปแล้วกูไม่อยู่แล้วกูกลับทางเดิมแล้ว กูยังจะ นั่นแล้วเมื่อกี้กู โอ้ยเอาสติที่ไหนไปปิดประตูเนี่ยโอ้ มากูกลับบ้านแล้ว เอา ไอ้ ไอ้คนที่มันทำธุระส่วนตัวเมื่อกี้ป่าวะที่มันเข้าห้องน้ำอ่ะ โอ้ยอะไรเนี่ย อือหือ โอ้ย โอ้ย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  อืมเดี๋ยวกูฟ้องศาลแล้วมึงได้รู้กัน รู้เลยว่า Merc Off เนี่ยแย่แค่ไหน เดี๋ยวได้รู้ โอ้ย แล้วเมื่อกี้เขาใครเขาไปห้อยโหนเนี่ยครับ เฮ้ยเจ้า อ้าวคิว คิวกับ <laughs> คิวกับ อี หันข้าง หลบศัตรูอะไรประมาณนั้นนะ เออก็ดีมีไว้ก็ดี เฮ้ยเจ้าอุ้ยอะไร ไอ้นี่ที่ไปเล่นห้อยโหนหรือเปล่า อ้าวเปิดอินฟราเรดแล้วมันแดกแบตเหรอ ขังตัวเอง โอ้แค่ศพคนอุ้ย ทำไมศพเด้ง <laughs> โอ้โหเสียงแมลงวันตอมเนี่ยนี่อะไร คงไม่มีนะอย่าเล่นกูนะอุ้ย กูถ่ายไว้เลยจะเอาเรื่องไปฟ้องศาล ว้าว
They killed us. They got out. The variants. You can't fight them.
กูถ่ายไว้เลย
You have to Can unlock the main doors from security control.
Can lock Can unlock the door.
You have to get the fuck out of this terrible place.
Can unlock the door ที่ security control เหรอวะ เขาบอกว่าเราสามารถเปิดประตูทางออกที่ security control เขาเขาบอกว่าเราต้องออกไปนะทั้งที่เรามา เฮ้ย อะไรวะ โอ้ my god ไม่ใช่หัวหุ่นและ ตอนแรกก็นึกว่าหัวหุ่นแต่นี่หัวคนจริงฮะ เฮ้ย ตัวยี่อะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยว เห็นไหมครับ อะไร อะไรตัวอะไร เปิด เปิด เปิดดี เปิด อ๋อ มันต้องดึง <laughs> โชคดีนะเพื่อน เราปิดให้แล้วไหนที่เขาเรียกว่าน่ากลัวไหน อืมกูถ่ายไว้เลยกูจะเอาไปฟ้องศาลว่าที่นี่มันแย่แค่ไหน Free running ได้ทักษะมาจากการมีได้จาก โอ้ย นี่อะไร โอ้ my god มือจากนรก เอาแล้วอินอ๋อเอาเฮ้ย ไม่ใช่อย่างนี้ ไม่ขังตัวเอง อย่า อย่าขังตัวเอง โอเคนะ เปิดแฟลชแล้วมันไอเนี่ยนะ มันประมาณเปลืองถ่านปะวะ หรือมันก็เปลืองอยู่แล้ว เมื่อกี้ที่ไอตัวอ้วนๆเข้าห้องนี้นะ ไหนกูจะไปเอา กูจะเอาเรื่องไปฟ้องศาล เฮ้ยแวบเอาเอากูอยากเข้าอ่ะ อือหือ ลงไง อ๋อ นี่ไงทางไป
Little pig.
เสียงอะไรวะ เฮ้ยเฮียเฮ้ย ไอ้ตัวเฮียอะไรวะเนี่ย ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนยาโอ้
And who are you then?
and who are you กู who are you ล่ะ กูคือ Assassin ที วี โอ้ไอ้กล้องหนูไอ้กล้อง
I...
เอ้ย
I see.
เอากล้องกูคืนมา
Merciful God, you have sent me an apostle.
กูจะเอาไปฟ้อง เออเคมันคืนแล้วนะ
Guard your life, son.
จะเอาไปฟ้องศาล
You have a calling.